นั่งอยู่ข้างตู้เย็นเหมือนเดิม แล้วก็จะเสียงดังเหมือนเดิมนะ สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับคิมกินไปตามใจฉัน วันนี้คิมได้ก้อยเนื้ออีกแล้วนะคะ เพราะว่าคิมชอบกิน อย่าดราม่ากันเด้อจ้า ไม่รู้ว่าจะกินอะไร เพราะนึกอยากจะกินก้อยเท่านั้น ผักแกล้มวันนี้ก็มี นี่ค่ะ คิมถ่ายวันนี้ถ่ายแนวตั้งค่ะ ผักแกล้มก็มีหลายอย่างอยู่ ผักแค บ้านคิมเรียกผักแคนะ ผักนางเลิศอะ แล้วก็มีผักชีลาว ต้นหอม ใบโหระพา มีมะเขือ แตงกวา แล้วก็หอม พริกนะคะ มาทุกคน ทานก้อยด้วยกัน คลิปนี้คิมกราบขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินเนื้อและก็ไม่กินดิบด้วยนะคะ มาเด้อ จวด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  มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ข้าวเหนียวอยู่ อุ้ย อร่อยมาก คิมทำก้อยแต่ละครั้ง รสชาติจะไม่เหมือนกัน และแนวตั้ง การที่ถ่ายแนวตั้งนี่คือเหมาะกับคนที่หามุมกล้องไม่เจอ หามุมกล้องไม่เป็น คิมก็คือหนึ่งในนั้น ที่ถ่ายยังไม่เป็นเลย หวานจ๊วยๆ ข้าวติดมือทำไงอ่ะ มาคำโป่งๆ ก้อยเนื้อ ไม่ขม พอดี รสชาตินัวนัว หวานจ้วยจ้วยนะ ใครมีวิธีกินข้าวเหนียวไม่ติดมือ บอกแน่ บอกแน่ บอกแน่จ้า เขาบอกว่าเอาลูบผมใช่ไหม ลูบแล้วจ้ะ เอาลูบแล้วจ้ะ แต่ว่าติดคือเก่าจ้ะ นะ อร่อย ตาแดง หวานเนาะ หอมหัวใหญ่ ตาแดง 2 วันแล้วแม่ยาย ผักชีลาวนะจ๊ะ อันนี้ นั่งอยู่ข้างตู้เย็นเหมือนเดิม แล้วก็จะเสียงดังเหมือนเดิมนะ คำปมๆ นะจ๊ะ สุดยอด พี่เอ๋ย พี่เอ๋ย แซ่บสุดยอดเลยจ้ะ อุ้ย ต้นหอมจ้ะ ข้าวคั่วใหม่ๆ เมื่อกี้เอาข้าวคั่วที่อันเก่านั่นแหละไปคั่วใหม่ เพราะมันเป็นเม็ดเยอะเกินไป แล้วก็มาตำให้มันละเอียด ก็ใส่หอม โอ้ พริกยังไม่เผ็ดเท่ากระเทียมนะ กระเทียมนี่กินแล้วเผ็ดมาก ไม่มีแนวแก้คาวอะ ปกติคิมก็ไม่ดื่มอยู่แล้ว ไม่ค่อยดื่ม ไม่ใช่ไม่ดื่ม คิมไม่ค่อยดื่ม เห็นหรือยัง นี่ตับเห็นไหม ตับสดๆ หวานจุ๊ยๆ สุดยอด จะกัดมือตัวเอง อุ้ย ตับอย่างเดียวเลย สุดยอดทุกคน แซ่บมาก ถ้าฝีมือเป็นเหมือนวันนี้ทุกวันนะ เวลาทำก้อยนะ ใช้ได้ อร่อย คิมทำกับข้าววันนี้อร่อย พรุ่งนี้ไม่อร่อย อ๋อ ฉุน หอมแดงเนี่ย ฉุนดีดี อันนี้หวาน หอมขาวหวาน น้ำมูกไหล เป็นไข้ปวดศีรษะ คำสุดท้าย กล้องไม่โฟกัส แล้วจะกินไม่หมดเนาะ ไม่หมดเหมือนเดิม คิมก็กราบขอโทษขออภัยคลิปนี้นะคะ หากคิมกินไม่สุภาพหรือกินมูมมามนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมได้ทำคลิปต่อๆ ไป คิมก็กราบขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ คนนะคะ ที่คอยซัพพอร์ต คอยสนับสนุนคิมตลอดมานะคะ คิมก็ไม่มีอะไร มีแค่คำอวยพรให้พวกพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ที่จะมอบให้นะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสำเร็จ คิมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย